สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้ะ มามื้อนี้ไก่สิพามากินตำกุ้งสดจ้า มันตำกุ้งสดตำส้มตำใส่กุ้งสดจ้ะพี่น้อง โอ้น้ำลายไหลน้ำลายแตก เมืองพุ่นอ่ะ แต่แซ่บบ่ น้ำลายไหล ซิมน้ำก่อนซิมน้ำตำบักหุ่งก่อน เบิ่งหอมเปรย์ ไก่ หากระเฮ็ดแล้ว เรียบเรียงก่อน <laughs> มันน้ำตำบักหุ่งแดงจังครึ่งพี่น้อง มาจ้ามากินน้ำกัน ใส่มือ จังสิคัก โอ้ พันจะคล่องบันได จักโบกกันเด้อพี่น้อง เอ้ย กินของพวกนี้มันเป็นกับแกล้ม ได้บวกหนึ่งแล้วมาอยากร้องเพลงให้ฟังใช่บัดนี้ <laughs> โบกแรกอยากร้องเพลง โบกสองอยากเต้น <laughs> โบกสามนอนเฝ้าห้องน้ำ <laughs> โบกสี่หนีไปนอน <laughs> น้ำตำบักหุ่ง ไก่บ่มีขนมเส้นจ้ะมื้อน่ะเน้นกุ้ง ตอนแรกว่าจะเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา บักหุ่งมันมีในตู้เย็นอยู่ก็เลยใส่ บ๊ายบาย ซกลก <laughs> คนซกลกไปอยู่ไสก็ซกลก มื้อนี้ใกล้เข้าในเมืองจ้า <laughs> เลย มาแต่งตัวแบบนี้ เข้าในเมือง ไปเอาแว่นตาให้ลูกสาว เขาโทรให้ไปเอาแว่นตา กลับมาหิวข้าว พอลีน่าไปเช็คสายตา คล้ายๆหมอเพิ่นว่าตาข้างหนึ่งเพิ่นนั่น แบบว่าบ่ค่อยชัดจั่งซั้นนะ เพิ่นก็เลยให้ลีน่าไปตัดแว่น ใส่เพื่อปรับสายตา บ่หลายดอก ใส่ซื่อๆ ยามให้ปรับสายตา บ่ได้ใส่ตลอด แต่อยู่นี่ดีอย่างหนึ่งเด้อจ้ะ อย่างแว่นน่ะ อย่างถ้าสมมุติว่าลูกเราบ่ทันได้ถึง 18 จั่งซี้ หมอก็ฟรี หมอฟันอิหยังซี้ก็ฟรี ทุกปีเขาสิส่งใบมา อันนี้ก็บ่ได้ไปตรวจเดะ เขาก็คล้ายๆ ว่าทุกปีเขาสิส่งมาให้เด็กน้อยไปตรวจฟัน ตรวจสายตา ตรวจสุขภาพ นู่นนี่นั่น ถ้าไปส่องแว่นตาจั่งซี้จ้ะ รัฐบาลเขาก็ซ่อย อย่างของลูกสาวเนี่ย ของพาวลีน่าก็ราคา 1,700 จั่งซี้นะ เราก็ได้จ่าย 800 รัฐบาลเขาก็ซ่อย แต่ว่าถ้าเป็นพวกฟันพวกหยัง ขูดหินปูนหรือหยังซี้ฟรีจ้ะ อยู่นี่ดีอย่างหนึ่ง รัฐบาลเขาคุ้มครองเด็กน้อยเรา ค่าโรงหลอโรงเรียนบ่ได้เสีย นอกจากลูกสิเรียนพิเศษ น้ำตำบักหุ่ง บ่ได้เสียค่าโรงเรียน เสียค่าเทอม หมอก็ฟรี อย่างลูกเรามาปวดฟงปวดฟันแบบหมอฟรีหมดจ้ะ ฮอดอายุ 18 ปี ลูกชายคือกัน เขาจะมีใบมาให้ไปตรวจสุขภาพฟัน ขูดหินปูนทุกปี น้องแม็กอะ แต่ว่าถ้าเลย 18 แล้วต้องได้จ่ายเอง อยู่ต่างประเทศ แลบลิ้นพุ้นเด้ <laughs> โอ้ ต้นหอม ขึ้นดังหินเด้อ เป็นหยังคือกินไวแท้ ว่าติ เฮ็ดคลิปต้องทำเวลา บ่คือเราไปกินร้านอาหาร มื้อนี้ก็ไปแล้วกับแฟนร้านอาหาร แต่บ่ได้ลงคลิป คนมันหลาย <laughs> เลยบ่เอา แมงหมี่ ก็บ่แม่นสิไปถ่ายทุกอย่างอะเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตส่วนตัวเราก็มี โอ้ เหงื่อแตกซิด เหงื่อแตกซิด <laughs> จักโบกก่อนนะ ฮอดจักโบกน่ะ ถ้าฮอด 3 นี่ไปนอน โอ้ โบกใหญ่ๆ โบกใหญ่ๆ โอ้ แมงหมี่ตัวนี้ แมงวันตัวนั้นตายแล้ว มาแมงหมี่อีก ลืมถอดอันนี้ ฟ้าวกลับมาเฮ็ดกับข้าว โซเชียลพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้ลูกให้ผัว เพื่อเจ้าของสิได้กิน กินบ่คือกันอะ น้องมี มื้อเช้าไก่กาแฟไปกินร้านอาหาร ไปเฮ็ดธุระ เอาแว่นตาให้ลูกพร้อม เบียร์จั่งใดมาเฮ็ดเฮาเอี้ยม <laughs> มืดฮะ มันก็ลืมเปิดไฟเด้ <laughs> เนาะ บีบไป โอ้ เดี๋ยวหอดมือ ป๊าด คราวเดียว 14 15 นาทีแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้ะ เดี๋ยวไก่สิค่อยกินบัดนี้ เผ็ด ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า